ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวแบบละเอียดเกี่ยวกับ รถขุด Caterpillar สามร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในเครื่องจักรกลหนักระดับกลางที่ได้รับความไว้วางใจและล้ำหน้าที่สุดในตลาดตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมาผู้ที่ชื่นชอบเครื่องจักรหรือแค่สนใจในอุปกรณ์หนักๆคุณไม่ควรพลาดคลิปนี้เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทั้งดีไซน์ ความสะดวกสบาย สมรรถนะเทคโนโลยีและราคาของรถขุดรุ่นนี้ มาเริ่มกันเลยสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้เมื่อเดินเข้าไปใกล้เจ้า Caterpillar สามร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คือการออกแบบภายนอกที่แข็งแกร่งและใช้งานได้จริง มันยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแคทดูบึกบึนมีจุดมุ่งหมายและเรียบง่าย แต่ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของเส้นสายและองค์ประกอบโครงสร้างให้ดูทันสมัยและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ตัวช่วงล่างได้รับการเสริมแรงด้วยเหล็ก เพื่อให้สามารถใช้งานได้ในสภาพพื้นที่ที่ท้าทาย โครงบูมและอาร์มถูกออกแบบมาให้ทนต่อแรงกดสูง พร้อมกับการเชื่อมที่มีคุณภาพดีขึ้นและการตัดชิ้นส่วนด้วยความแม่นยำสูง ระบบเคลือบสีภายนอกก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน โดยใช้สีที่ทนต่อการกัดกร่อนรอยขีดข่วนและสภาพอากาศที่รุนแรงกล้องมองหลังมีการติดตั้งอย่างเรียบร้อยมากขึ้นป้ายเตือนและแถบสะท้อนแสงก็ถูกออกแบบให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ในที่แสงน้อย ตัวถ่วงน้ำหนักด้านหลังก็ได้รับการปรับปรุงให้สมดุลมากยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน โดยน้ำหนักรวมของเครื่องอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าแต่ละแบบ ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่ลงตัวระหว่างพลังยก ระยะทำงานและความคล่องตัว เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Caterpillar ยกระดับการออกแบบอย่างชัดเจนห้องโดยสารกว้างขวางปิดผนึกอย่างดีและมีระบบความดันอากาศช่วยลดฝุ่นเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือนที่นั่งมาตรฐานแบบพนักพิงสูงสามารถปรับได้ และมีตัวเลือกทั้งแบบอุ่นและเย็น ระบบควบคุมถูกจัดวางอย่างเหมาะสม ใช้งานง่ายผ่านจอยสติ๊กที่สามารถตั้งโปรแกรมได้หน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วให้ภาพที่คมชัดรองรับการใช้งานขณะสวมถุงมือและใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ควบคุมอัจฉริยะที่สามารถตั้งค่าโปรไฟล์ผู้ใช้งาน ตรวจสอบสถานะเครื่องและกำหนดตารางการบำรุงรักษาได้อย่างแม่นยำ ทัศนวิสัยดีเยี่ยมเสาในห้องโดยสารมีขนาดเล็กและกระจกโดยรอบให้มุมมองที่กว้างขึ้น คุณสามารถติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มเติมเพื่อให้มองเห็นรอบด้านได้อย่างชัดเจนระบบปรับอากาศก็ได้รับการพัฒนาใหม่ เพื่อให้ความเย็นอย่างทั่วถึงพร้อมระบบบลูทูธที่เก็บของใช้ส่วนตัวและการออกแบบที่เอื้อต่อการใช้งานระยะยาว เป็นการแสดงให้เห็นว่า Caterpillar ให้ความสำคัญทั้งเรื่องความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการทำงานจริง มาถึงจุดสำคัญที่ทำให้รถขุด Cat สามร้อยยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากรุ่นอื่น ๆ นั่นก็คือเรื่องของ สมรรถนะ รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ Cat C สี่จุดสี่ ที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า โดยได้รับการปรับจูนเพื่อให้ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงให้พลังงานที่เพียงพอสำหรับงานหนักในไซต์งานต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณต้องการให้ผมแปลต่อในส่วนของราคาหรือข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ ก็บอกได้เลยครับ